เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
11:10 น.นายแพทย์เกียรติภูมิเผยสาธารณสุขเร่งควบคุมโควิด10จังหวัด Watch List เร่งฉีดวัคซีนทุกจังหวัดให้ได้50%ตั้งเป้าลดการติดเชื้อรายวันให้ได้ไม่เกิน 5,000 ราย 11:26 น.สนามฉีดวัคซีนอิมแพคเมืองทองธานีตั้งเป้าฉีดวัคซีนเด็กนักเรียนวันนี้ 23,000 คนขณะผู้ปกครองพานักเรียนเดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคัก 11:33 น.พิธาเผยประชุมก้าวไกลจัดทัพสู้การเลือกตั้งที่จะมาถึงย้ำหาผู้สมัครลงชิงตำแหน่งครบทุกเขตของภาคอีสาน ล่าสุด 11:49 น.น้ำเหนือไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเฉลี่ย 2,646 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup